สามสีเอ้ยสามสี นั่งเฝ้าอะไรเนาะสามสีอยากได้อะไรเนาะ นั่งเฝ้าอะไรครับ ฮะ นั่งเฝ้าอะไรครับ สามสีแสนสวยนะครับ มาเฝ้าครับผมมาเฝ้า เจ้าของ เฝ้าเจ้าของ ตากผ้านะครับผมเจ้าของก็ตากผ้านะครับผม นะครับผมเฝ้าเจ้าของตากผ้านะครับผม นางสาวสามสีนะครับผม มาเฝ้าอะไรเนาะนะครับผมมาเฝ้าเจ้าของนะครับมาเฝ้าเจ้าของ ตากผ้านะครับผม สาวสามสีนะครับผม <laughs> น้องแมวนะครับ น้องแมวแสนสวยนะครับนี่นะครับผมน้องแมวแสนสวยนะครับผม <laughs> น้องแมวแสนสวยนะครับผม สามสีแสนสวยนะครับขอแสนสีแสนสามสีแสนสวยนะครับ มาเฝ้า มานั่งเฝ้า ตากผ้านะครับขนาดตากผ้ายังมานั่งเฝ้านะครับผม ครับผม ตากผ้ายังมานั่งเฝ้าเลยนะครับผมครับผม น่ารักจริงๆน้องแมวสามสี มาเฝ้าเจ้าของนะครับมาเข้าเจ้าของคนให้อาหารนะครับผม คนให้อาหารตากผ้านะครับผมเขามาเฝ้านะครับผม นั่งเฝ้าตั้งนานนะครับผม น้องแมวสามสีแสนสวย ตากผ้านะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่า น้องแมวสามสีก็มานั่งเฝ้านะครับผม ก็จะนั่งเฝ้าจนเสร็จนู่นแหละครับผมถึงจะไปนะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนให้อาหารนะครับเป็นคนให้อาหารนะครับผม น้องแมวเขาก็จะมานั่งเฝ้าตลอดเลยนะครับผม นั่งเฝ้าให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับผม